นายจตุพร พรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.เดินทางมายังศาลอาญาเพื่อฟังคำพิพากษาศาลฎีกาคดีที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตนายกรัฐมนตรียื่นฟ้องฐานหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณา จากกรณีปราศัยว่านายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีสั่งฆ่าประชาชนและหลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารค่ะ ศาลฎีกาได้ตรวจสำนวนคดีแล้วเห็นว่านายจตุพรเชื่อข้อมูลผลการสอบสวนของจเรทหารบกเกี่ยวกับการหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารซึ่งเป็นเอกสารทางราชการแม้ภายหลังนายอภิสิทธิ์จะชี้แจงแล้วว่าได้ผ่อนผันทหารเพราะมีหลักฐานประกอบแต่ไม่ได้แก้ไขรายงานผลการสอบสวนให้ถูกต้องจึงถือเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริต ส่วนที่นายจตุพรได้ปราศัยกล่าวอ้างนายอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีสั่งฆ่าประชาชนมีเจตนาใส่ความให้ได้รับความเสียหายไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นตามประชาธิปไตยจึงถือมีความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ศาลฎีกาเห็นพ้องตามศาลอุทธรณ์และศาลชั้นต้นปรับ 50,000 บาทสั่งจำคุก 6 เดือนแต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอาญาเป็นเวลา 2 ปี